อ่าก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมบูเช่นเคยกับในรายการบู ก็กลับมาอยู่ในเกมที่ชื่อว่าโมบาย อ่า นี่ก็จะไปเล่นต่อ ใน part ที่ หก แล้ว ไม่อยากจะเชื่อว่าเกมนี้จะทำให้เราติดได้ขนาดนี้ แล้วก็หัวร้อนมาก แม่งเอ้ยฟันไม่เคยโดนสักครั้ง อืม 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 <coughs> เปิดแมปจนถึงนี่แล้ว ไปเราไปกันต่อเลยดีกว่า ทำไงจะเปิดตรงนี้ได้ เออ เดี๋ยวทับเหรอ อืม ไม่ได้เลย อืม มีทางให้ลง อือหือ ธรรมดากูก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยนี่แบบติดไฟด้วย เอาไงเดียวนะ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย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 เจ็บ อืม ตายแล้วตัวนึง อืม ตายสองตัว คือยึด นี่ ไม่รู้ว่าผ่าน โอ้โห เฮ้ย แน่ คือ เฮ้ย ตอนนี้เราเก่งแล้วเว้ย นาน เอ้ย เดี๋ยว มือโปรขั้นเทพแล้วตอนนี้ อืม แม่งดาบ เทพเราเทพแล้ว เอ้า โอ้ โอ้ ใช่จริงด้วย ทางนี้ทางอะไรเอ่ย อ๋อ ลงมา กระโดดสองครั้ง เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีอะไร อืม มีอยู่ด้านบน แสดงว่าอย่างนี้แน่ ไม่ต้องห่วง อืม เสียงรถแม่งก็ดังจัง โอ้ย ยังไงต่อเอ่ย วางตรงนี้ ก็ขออภัยด้วยนะ เสียงรถมันดัง เอา อะไรอยู่นี่เอ่ย อืม ถือว่าคุ้มอยู่ที่มา ไปทางนี้ทางอะไร อ๋อ ทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้เปล่าวะ อ๋อ ใช่จริงนะนะ กลับสู่เนื้อเรื่องหลัก อืม เออ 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 อืม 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 ตายหมดเกลี้ยง อะไรเนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะก็ต้องไปเอากล่องอะ อาจจะใช่นะ เลย มีการให้แก้ด้วย อืม อืม ใช้ได้ มา เฮ้ย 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 แล้วทำไงถึงจะลงไปได้วะตรงนี้ เฮ้ย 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 นี่ อืม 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 อ่า อะไรเนี่ย อ่า อะไรเอ่ย นี่ลงมาข้างล่างได้ เฮ้ย ตัวห่าอะไร เอ้ย นี่ วิ่งมาแล้ว อื้อ อะไรวะ กระโดด พอจะข้ามได้ไหม นี่ อืม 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 เฮ้ย แม่งเลย เฮ้ย ผู้เฒ่า เจอผู้เฒ่าอีกแล้ว คุยหาอะไรกันนักหนาวะ อ่านไม่ออก อะไร ทำอะไร อะไรเอ่ย ไอ้นี่อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย มีของมาใหม่ อย่าบอกนะ โอ้โห หนกละกูงานนี้ ไประเบิดเหรอ เอาไอ้แม่น นี่ อดดี ทักทายด้วยดาบ อืม โอ้ มีให้เปลี่ยนสองอย่างละ กูไอ้นั่นมัน อืม นี่ไง วางตรงนี้ แน่ กดอะไรได้ อ๋อ เข้าใจละ อืม ลงมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ไปต่อ <coughs> ใช้หลักเลยนี่ดีกว่า น่า เปิดประตู ไม่ใช่ ไม่ใช่จะหยิบครับ เออ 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 แม่งกระจอกกันหมดแล้ว ไอ้เม่นนี้ตอนแรกๆนี้เราแทบสู้ไม่ได้ อืม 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 มันจะไม่กระจอกก็ตรงเนี้ย แล้วกูจะข้ามไงวะ ได้เว้ย อืม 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 ดืดดืด ได้อยู่ได้อยู่ ไอตัวนี้แหละที่ยังไม่กระจอก อืม กระโดด เอ้ยเชียเฉียด ไป เฮ้ยทำไมมันไม่กระโดด ดูนะ อ่า ตรงนั้น เอ้ยเดี๋ยวนะ อ่า ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นระเบิดตอร์ปิโด อ่ะ อืม แน่ ได้ว่ะ เย้ เอ้ย เจอไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เอา เอาไปแดก นี่ รู้สึก บล็อกอะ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  อืมอืม อืม บล็อกอะ แน่ ต่อครับไม่มีอะไรหยุดผมได้ แน่ มาถึงสงสัยงงๆนี่คืออะไร วาร์ปมีที่วาร์ปให้กับ ไอ้เหี้ยนี่ อือหือ นี่ แน่นอนว่าต้องอัพดาบ แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเรายังไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ อ๋อคือข้างบนเปล่าวะ ข้างล่างคงน่าจะตกไปไทย เราไม่มีกุญแจ อือหือ มันน่ารำคาญใจ กระโดดสองที มันต้องฟันโดนสักตัวแล้ววะ กระโดดสองทีอี นี่ เฮ้ย เหนื่อยกับมันนั่งไล่ฟันไอ้ตัวพวกเนี้ย นี่ได้ตายคู่ครับ อ๋อต้องไปทางนั้นเหรอ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อืม แล้วให้ทำไง